กระซิบแล้วพี่ก็คือเมื่อกี้ผมยืนฟังอยู่ ใช่ไหม แล้วแล้วแล้วเหมือนเขามีแฟนแล้วอ่ะ
อ้าว แล้วเพื่อนกูอะ แล้วพี่มึงอะเนี่ย
ก็น่าน่ะเดี๋ยวพี่
อ้าว
ผมก็ยืนฟังแบบฟังอะเก็บข้อมูลอ่ะ
เอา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 
แล้วพี่ก็มาพอดีเลย
จะบอกว่า
อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะผมก็อยู่กับพวกพี่มานานนะ
โอ้ยอะกูจะคุยเรื่องแก๊งแต่กูไม่อยากคุยเลยตอนเนี้ย
จะเออ
แบบเลย
ใครใครมีแฟนนะเอาใหม่ดิ
ใช่ครับพี่ ผมได้ยินอ่ะสองหู ผมพี่จะให้ผมเรียกน้องในแก๊งอีกคนหนึ่งไหมที่มันไม่รู้เรื่องอ่ะ มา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 ถามแล้วพี่ก็แอบฟังเอาปะล่ะ
ทอย
ไอ้เหี้ยแล้ว
บอกทอยแล้ว
เอาไหมนะเอาเอาพี่แอบฟังเนี่ยพี่พี่อยู่หลังพุ่มไม้เนี่ยผมเรียกน้องในแก๊งมา
เหี้ยกูใจกูหายเลยกูไม่รู้จะพูดอะไร
ผมจะไปรอพี่ทำไม
แล้วไอ้สามมันรู้ไหม
รู้ไอ้สามได้ยินปะ
ได้ยินดิพี่ได้ยินพี่ได้ยิน
ไม่เข้าใจผิดหรอกอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
อุตส่าห์เชียร์ใจเขาอีกรอบนึง แล้วทีนี้แบบไปนั่งฟังเรียบร้อย
คือเรื่องเมื่อวานเนี้ยที่พี่
หวานเจี๊ยบ
พี่ยังบอกเขาอยู่เลยว่าแบบพี่เขาอยู่กับพี่ได้ยังไงในเมื่อพี่ก็ยังจีบสาวอยู่พี่แบบพี่ทิ้งความขุนแผนของพี่ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ยังอยู่กับพี่ไม่จีบใครเลยไม่เอาใครเลยไม่แบบ
เอา
ไม่แอบคุยกับใครหรือไม่ทำอะไรเลยพี่เพิ่งพูดไปเมื่อวานนี้เองพี่แล้วพี่พี่แบบรู้สึก
ก็ยัง
ตัวเองแม่งแย่ว่ะเราควรทำดีเพื่อเขาบ้างได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ที่เขาเคยบอกทอยตลอดล่ะ รักเดียวรักเดียวนะคืออะไรวะที่ผ่านมานั่นแสดงว่าที่ผ่านมา
ไม่แต่สิ่งที่เขาทำให้ผมเห็นน่ะคือ
เคยเธอสาม
เขารักเดียวที่เขาบอกผมอะคือรักเดียวแบบรักเดียวจริงๆเลยคือทุกอย่างเขารอผมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเบื้องข้าง
เอางี้เอางี้หน่อยเอาเอางี้เอางี้เอางี้อย่างที่ผมคิดมาตลอด เนี่ยที่เธอสามพยายามบอกเราตลอดแล้วเราบอกว่า เฮ้ยไม่มีหลักฐาน เนี่ยมัน ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นเออเราก็คิดแง่ดีมาตลอดอ่ะทอยแล้วเนี่ยอ่ะอย่างที่ผมบอกทอยไปเราไม่ได้อยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงทอยอย่าลืม เวลาทอยไปส่งเขาที่บ้าน
ใช่พี่ใช่
เขาอาจจะไปไหนก็ได้เออกับใครก็ได้ เนี่ยแล้วทุกวันนี้ทอยเป็นอะไรอ่ะอันนั้นอ่ะแฟนนะอันนั้นอ่ะแฟน ทอยเป็นอะไรอ่ะ มาถามตัวเองดู
โอ้ยเหี้ย
พิตตี้ทอยเป็นอะไรวะน้อง
แค่คนคุย
เมื่อวานเขายังพูดกับผมอยู่เลยว่าแบบ เขา ทำทุกอย่าง แบบ เขาเห็นผมเป็นอย่างนี้แต่เขาจะไม่ทำเพราะว่าเขาเชื่อว่าวันหนึ่งผมจะ เหมือนว่า จะเลิกเป็นอย่างเงี้ยเพราะเขารัก ผมกำลังจะ ไม่รู้ดิ เท่าที่เมื่อวานที่ผมได้ฟังผม เขาดูไม่ใช่แบบ
ฝนตกคุณ Toys มาข้างในมา
เขาดูไม่ใช่แบบเนี้ยแบบคือเมื่อวานผมรู้สึกผิดไปเลยนะเว้ยที่ผมแบบยัง ความขุนแผนของผมยังอยู่อะและแบบทำไมเขาถึงอยู่กับผม ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว ผมรู้สึกแย่ที่แบบตัวเองแม่งยังเป็นคนไม่ดีอะ ทำไมเขาถึงยังอยู่ ทำไมเขาถึงยังรักยังอะไรเรา ขนาดนั้น ผมความคิดผมกำลังจะเปลี่ยนไปว่าแบบ เป็นคน รักที่ดีกว่านี้ได้แล้วป่าวะ แล้ว วันนี้กลับมา ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย คือ ทั้งหมดมันคือภาพลวงตาที่เขาอยากให้ผมเห็นแบบนี้มาตลอดเลยเหรอวะหรือว่ายังไงวะ
ว่าพี่ Toys ต้องตาสว่างได้แล้วพี่
ผมไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกว่าผมยังหวังว่า มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอีกครั้งอะ แต่ มันเป็นเรื่องจริงจริงๆเหรอวะ
เรื่องจริงดิพี่ ผมได้ยินเลยอะเต็มเต็มอะ
ท้องฟ้ามันยังร้องไห้คุณ Toys คิดดู
ทีแรกเห็นเขาทะเลาะกันเรื่องว่ากด คนในแก๊งผมอ่ะมันมีสาวมาทักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบออกลูกหึงหวงทะเลาะกันตอนแรก เขาคงคิดว่าเราไม่ได้ติดต่อกันแล้วมั้งพี่
ยี่ผมขนลุกผมแบบผม คือตอนนี้ผมทำตัวอะไรไม่ถูกเลย
ไอไอไอ ไม่ไม่ลองถามเบบีไหม ไป
เออ
ใช่
ไหม
ลองลองเรียกเขามาก็ได้
เพราะว่า ขอคุยงานบอกขอคุย
เรียกคุณเอ็มจีผมรู้สึกฟังไม่ได้วะคุณเอ็มจีฝากฟังแทนผมด้วย
ก็ขอให้เขาเข้าใจแล้วกันนะคะบีบีพูดอะไรเยอะไม่ได้อะบีขอแบบ ไม่เข้าไปยุ่งได้ไหมอะแต่ถ้าบีก็ตอบได้เท่าที่คุณเอ็มจีอยากรู้หมด
ได้ครับได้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  ได้ครับ แค่มาถามไม่เฉยครับแค่มาถามไม่เฉย ขอบคุณมากคุณเบบี
ค่ะ
โอเคก็สู้ๆครับเดี๋ยววันศุกร์เจอกันครับ
โอเคค่ะ
ไอ้ที่พูดทั้งหมดก็คือความจริง
เฮ้ย
โอ้โห
อยาก
อย่าเป็นคนที่ดีที่ไม่มีใครเกรงที่มีใครเกรงใจอย่าดีเกินไปอะไรวะ
โอ้โห
ที่ไม่มีคนเห็นค่า
โอ้โห
นายกมันซ้ำเติมหรือว่าไงวะมันอะไรเนี่ย
มันรู้ มันทำเต็มที่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วนั่นแหละทอยก็คือเขาบอกว่าเขาไม่อยากยุ่งเพราะว่าเฮเลนก็คือเป็นเป็นเพื่อนเหมือนกันอยู่ในแก๊งเหมือนกัน
ผมเออผมผมเข้าใจเพราะว่าอยู่แก๊งเดียวกัน
ก่อนหน้านั้นอ่ะที่เบบีมเจอทอยอ่ะที่มาปลอบทุกวันทุกวันจำได้ไหม
อืม
เขาไม่ได้รู้หรอกว่าทอย คุยกับใครว่าใครทำให้เป็นอย่างนี้ แต่ตั้งแต่เฮเลนเข้าแก๊งไปเขาก็บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยคือ
ก็คือผม
คุยกูคุยอยู่นะอ่า ตั้งแต่นั้นเบบีก็บอกว่า
ก็เลยไม่ค่อยมาเพราะว่าผมสังเกตได้ว่าผมไม่เคยเจอเขาเลยช่วงเนี้ย
เขาก็ ใช่
ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกก็นานแล้วล่ะ
ใช่เขาบอก เขาเลยบอกว่าไม่ไม่ก็คือเพื่อนอ่ะก็คือไม่อยากให้อันนี้กันเขาเลยออกออกห่างตีตัวห่าง
ตรงนั้นเราเข้าใจได้ ผมต้องทำตัวยังไงวะเวลาเจอหน้าผมต้องมาปั้นหน้าว่าผมแม่งไม่เป็นไร แบบนี้ตลอดไปเหรอหรือว่าจะบอกเขาตรงๆไปเลยว่า ยังไง
ถ้าเกิดทอยไม่อยากให้เขา คิดมากหรือว่าอะไรทอยต้อง ต้องเลือกเลยเว้ยต้องเลือก ไม่ต้องคุยกับเขาได้ไหมว่าเขาเป็นยังไงเป็นแฟนกับใคร ไม่ต้องถามเขาอะ เพราะว่าถามเขาไปเดี๋ยวเขาไปทะเลาะกันเปล่าๆ เราต้องเลือกเลยเว้ยต้องเดินออกมาแบบพระเอกอะ บอกว่า
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เรารู้แล้วเขายังไม่รู้ว่าเรารู้แล้วไง
ใช่
ผมควร จะ ต้องคือถ้าเขาถ้าผมไม่รับโทรศัพท์หรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็คงจะรู้แน่แล้วเขาก็คงจะ <laughs> ถึงเวลานี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าเขาจะเสียใจหรือเปล่าถ้าผมไม่รับโทรศัพท์ ทำไมผมยังต้องคิดแบบนี้อยู่อีกวะ
คุณทอยเป็นแค่อะไรนะ
แค่คนคุยพี่ คนคั่นเวลาแค่นั้นแหละก็เอาแค่คนคุยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแอดมิน กะเฮาแค่คนคุยเฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟนแต่บ่มีสิทธิ์ควงแขน มันฟังเพลงเยอะ
เหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
พอดีเลย
มันได้ยินเราอยู่วะ
ยี่ฟัง
มันอยู่มันอยู่ที่ไหนวะ
หรือว่าผมควรจะทำตัวปกติให้เขาไม่รู้หรือว่ายังไงวะหรือแล้วค่อยออกห่างเรื่อยๆหรือว่ายังไงวะผมคิดไม่ออกแล้วอะเชี่ยขนผมลุกไปหมดแล้วอะ เอ็งลองคิดดูดิคนที่เอ็งแบบคนที่เขาบอกว่ารักเอ็งมากที่สุดแล้วเขาแบบทำให้เห็นทุกวันว่าเนี่ยคือความรักแล้วเราก็เห็นว่าเขาแม่งเออ รักเรามากที่สุดคนหนึ่งจริงๆว่ะแล้วเราแม่งยังไปจีบสาวเล่นไปต้อสาวเล่นอะ แล้วแบบวันหนึ่งแม่งคือตอนนี้แม่งแบบผมรู้สึกว่ารู้สึกผิดกับตัวเองที่แบบ ผมควรคิดได้ได้แล้วเว้ยว่าแบบมันมีคนหนึ่งที่แบบรักเรามากๆอยู่นะเว้ย แล้วกำลังจะเปลี่ยน ตัวเอง แล้วต้องเดินไปถามเขาว่าเขาสวมเขาผมอยู่หรือเปล่าแล้วแบบ ถ้าเขาตอบมาว่าใช่เองจะรู้สึกยังไงวะ ทุกอย่างแม่งภาพลวงตาไปหมดเลยเหรอวะเนี่ยก่อน Exodus นี่ก็คือตั้งแต่วันแรกๆที่คุยกันเลยนะเนี่ยวันแรกๆที่แบบ
เป็นเดือนอ่ะพี่เป็นเดือน
เขาอยู่กับพี่มาสามเดือนน่ะสามเดือนกว่า แล้วตั้งแต่ Exodus อะ
ว่าถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่คนไทย
เหมือนโดน โดนอะไรแบบยิงที่หัวใจแบบครั้งเดียวแบบตายไปเลยนอนชักดิ้นตรงนั้นอะมันแบบ เชี่ยแม่ง ทำไมความคิดผมแม่งเป็นอย่างนี้วะตอนนี้ผมยังคิดอยู่เลยว่าแม่งต้องไม่ใช่เรื่องจริงอะ ความรักแม่ง ผมว่ามัน มัน จะพูดยังไงว่ามันเลยมันเลยความตายไปแล้วมันเจ็บกว่าความตายอีกอะ
วันนั้นก็เจ็บแล้วนะเฮียวันนี้มันเจ็บกว่า วันนั้นแค่แบบแค่ตัวสำรองอ่ะ เดี๋ยววันนี้กลายเป็นคนขั้นเวลาเฉยเลย
คือแม่งแตกอยู่แล้วอะแล้วอันนี้คือทุ่มลงไปแบบแม่งแตกแบบละเอียดกว่าเก่าอะ ผม ผม <sighs> ความตายนี่แม่งฆ่าเราได้ครั้งเดียวอะ แต่ความรักนี่แม่งทำให้เราเจ็บให้เราตายเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายจริงๆอะ
จริงครับพี่
เดี๋ยวผม จะบอกว่าเสียใจแม่งก็เลยคำว่าเสียใจไปแล้วแม่งไม่รู้ จะใช้คำไหนมาอธิบายความรู้สึกนี้แล้ววะ หรือว่าผมต้องเป็นคนที่แม่งไม่ต้องรักใครเลยวะแม่งถึงจะ
ไอ้ดอก
<sighs> แต่คนเราเกิดมาก็ต้องมีความรักแล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้อะเนาะ ไม่ว่าจากเพื่อนจากใครก็ตามอะ ผมหาทางออกไม่เจอเลยวะ
น้องพยายามเตือนเราหลายรอบแล้วหน่อย ผมก็เลยผมก็รู้สึกผิดนะตอนนั้นที่ ไปเห็นแล้วก็ไปคิดไปเองแต่ว่า มันก็ มันกลับพลิกพลิกยิ่งกว่านั้นอีกก็คือทั้งหมดคือความจริง
ผม
เรื่องอะไร
ใช่ผมก็เพิ่งจะรู้สึกผิดว่าตัวเองแม่งยังไม่เลิกต้อสาวอะทั้งที่แบบ
หนึ่งสามแปดเจ็ด
ก็มึง
เขารักเรามากขนาดนี้เมื่อวานนี้ก็คุยกันอยู่เลยเพิ่งคุยกันเมื่อวานเนี้ยเพิ่งพูดไปเลยว่าแบบเออสื่อไปว่าเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันที่แบบเพิ่งพูดไปเมื่อวานเนี้ยเองอะ แล้วดูวันนี้ดิคือมันผ่านมาวันเดียวเองอะผม คนมันกำลังจะเปลี่ยนหัวใจแล้วอะ เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนอะไรของตัวเองแล้วอะ มันกำลังจะกลับใจเป็นคนดีอีกครั้งแล้วอะ คือผมกำลังจะร้อยเปอร์เซ็นต์กับเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วอะตั้งแต่เมื่อวานที่ผมได้คุยกันอะ มันกลายเป็นว่าคำพูด เมื่อวานนี้มันมาแทงผมแบบ <sighs> เนี่ยทุกๆวันเขาเป็นคนที่ดีมากเลยนะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยวะเฮีย กูเอาสิ่งที่ผมอยากพูดอะมันพูดไปหมดละ
เดี๋ยวเรามาพี่
คุณเอ็มจีก็เห็นใช่ไหมล่ะว่าแบบเออเขาก็
เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งพี่
อืม
โอเค ว่าแบบ เขาก็ยังไงเขาก็ผมอะถึงแม้จะโดนคุณเอ็มจีด่าแค่ไหนยังไงเขาก็ผมอะเขาก็ยังผมอยู่ดีอะ เขาไม่เคยถอดใจกับสิ่งที่ มันเอื้อมยาก ขนาดเนี้ยมันคุยนานอะแล้วแบบ ผมก็ไม่เคยเห็นใครแบบอดทนอะไรขนาดนี้เลยนะเว้ยแบบว่า จนแม่งรู้สึกผิดอะกับเมื่อวานที่ผมคุยกับเขาอะแล้วดูวันนี้ดิ กลายเป็นว่าเรื่องต้อสาวเล่นๆของผมเลยแม่งกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยอะ ถ้ามันเป็นเรื่องเขาต้อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังเออมันยังพอเรื่องที่มันแม่งเท่ากันอะคือมันเรื่องที่มัน อยู่ตรงเนี้ยที่แม่งควรปรับเท่ากันอะแต่อันนี้คือมัน มันกลายเป็นแบบ เขาคบกันแล้วเหรอสองสามวันแล้วด้วยอะไรเงี้ย แต่เขาคุยกันมานานกว่านั้นเหรอ ผมไม่
อืม
ผมเป็น
เป็นอะไรนะคิตตี้
คนคุยพี่ นะ
ไปกลับแลนด์แล้วดีกว่า
แม้ว่าเราจะเคยรักกันมากเท่าไหร่แต่ความสุขมัน ก็จะแค่เรื่องเมื่อวาน
เฮียผมว่าไม่ใช่เรื่องคนอื่นแล้วอันเนี้ย
<laughs> คือเฮียอะไรวะนะ ไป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 นี่ดีกว่า
แม่งเหมือนตายทั้งเป็นอ่ะคือมันหนักกว่า ไอ้ที่แบบเราแม่งไม่สำคัญตอนรอบที่แล้วอีกนะเว้ย <laughs> มันหนักกว่าเป็นร้อยเท่าอ่ะคุณเอ็มจี
คิตตี้อุ้มมันท้ายดิไป ขาน่าจะหนัก
ผมว่าเดินไม่ไหวละ
เนี่ยผมสุดผมแบบ คือผมฟังครั้งแรกเมื่อกี้เนี่ยผม
เดี๋ยวเอาทอยไปด้วยก็ได้ไปเดี๋ยวเจอกันแลนด์
ผมขนลุกอ่ะ
โอเคพี่
เองฟังครั้งแรกเอง รู้สึกเหมือนพี่ไหมวะ
โหผมก็สตันอะใจหายอะ แบบวิวอะเป็นไรไม่รู้อะถ้าถ้าความรู้สึกเป็นผมตอนนั้นนะถ้าเป็นพี่อะ
พี่โดนสวมเขาพี่เป็นควายอยู่คนเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่ไม่รู้เรื่องอะไร เลยเหรอวะ ทั้งนั้นที่เขาก็อยู่กับพี่ทุกทุกวันน่ะ
ใช่พี่แบบ ผมว่าเขาก็เล่นละครเนียนนะเพราะแบบสบตาได้เลยอะ
ในทุกๆวันเรามีกันน่ะเรามีกันอยู่อ่ะทุกคือ คือทุกๆวันแม่งเรามีกันอยู่อ่ะเรามีกันอยู่แค่เนี้ย เรามีกันอยู่แบบ story มี story ก็ยังแบบคอยรอคอยกันแล้วแบบเพื่อวันที่แบบไม่มี ธุระอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาเจอกันไปเที่ยวด้วยกันคือแม่งลบภาพจำพวกนี้ออกไปหมดเลยเมื่อเจอพอเจอแบบตั้งแต่ มาเจอเรื่องเนี้ย
ยังไงต่อ
ผมไม่รู้เหมือนกันอะตอนนี้ผมแตกสลายแบบหนักกว่าเก่าแบบมันแตกไปแล้วมันแตกมันแตกหนักกว่า
แล้วเกิดเขามาบอกคุณ Toys ว่าไม่ใช่อ่ะ
คือทุกคนได้เห็นคือผมคนเดียวแม่งเหมือนควายตัวหนึ่งอะมาตั้งนานแล้วอะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ว่าน้องๆก็คอยมาบอกมาเตือนแบบมาพูดตลอดว่า
อืม
อย่างนี้เหรอแต่ผมก็ผมยังไม่เชื่อทุกวันอะทุกครั้งที่แบบ คนมาพูดอย่างไอ้ทรงไอ้สามอะไรเงี้ยมาบอกผมยังแบบ เพื่อนมั้งอะไรมั้งอยู่คุณเอ็มจีก็รู้ได้ยินอยู่ แล้ว เฮ้ย เป็นคนในแก๊งไอ้สามด้วย แต่ทุกคนก็เพิ่งรู้วันนี้แหละใช่ไหม
อืมก็รู้คำ Toys นี่แหละ
ผมต้องเอาดีเขาสู้ใช่ไหมหรือว่ายังไงวะ ผมต้องทำตัวปกติแล้วค่อยห่างไปดีไหมอะ หรือว่าจะพูดตรงๆไปเลย
อย่างนั้นก็ได้นะ ถ้าเกิดพูด อยู่ที่คุณ Toys ว่ะแต่ว่าคนแบบ Toys น่าจะไม่อยากทำให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีหรอกจริงไหม
ถ้าพูดตรงๆไปเลยใช่ผมว่า เขาทำผมขนาดนี้ <laughs> ผมยัง คิดว่าเขาจะเสียใจกับ เรื่องที่ผมจะถามอีกนะเนี่ย โอ้ย
คุณ Toys เป็นคนอย่างนั้นไง
ผมว่าควรจะปกติกับเขาก่อน งั้นผมจะทำทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ได้หรอกเว้ยไอ้เหี้ยเอาจริง
ใช่มันเหมือนเดิมไม่ได้หรอกแต่ผมจะพยายามให้มันเหมือนเดิมผมจะทำทุกอย่างผมจะคุยผมจะอะไรเหมือนเดิมแล้วค่อยๆห่างออก
ไม่เดี๋ยวเขาก็ถาม Toys ดีเธอเป็นอะไรปะเนี่ย จริงไหม Toys จะตอบเขาว่าไงเราคิดว่าเขาจะมาบอกคุณ Toys อีกรอบมึงเหรอ
เขาไม่บอกหรอก แต่ผมอาจจะ อาจจะมีคนเห็นแล้วผมอาจจะไปเจออีกครั้งนึงก็ได้
เพื่ออะไรวะเนี่ย งั้นเออเพื่ออะไรวะคุณ Toys
เพื่อ
ผมยังไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ายังไม่ ยังไม่เชื่อกับเรื่องเนี้ย
แล้วใครเขาจะทำให้พี่เห็นวะเนี่ย
เออ
เออบ้าปะเนี่ย
<laughs> มันอีกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองอะ
นั่นแหละผมว่า บอกไปเลยหน่อยเชื่อผมหาเวลาบอก หาเวลาถาม ความลับไม่มีในโลกหรอกเชื่อผม อย่าทำให้หูแมวกลายเป็นเขาควายเลย
เฮีย แม่ง ชีวิตแม่งเจอแต่เรื่องแบบนี้เหรอวะ
ผมว่าแค่นี้คุณ Toys ก็ อดทนกับมันเยอะมากแล้วนะ กับเรื่องที่มันผ่านมานี่ ไม่ว่าอะไรคุณ Toys ก็ง้อกับมันตลอดเลย น้อยถึงน้อยจะถูกอะคุณ Toys ก็ง้อ สุดท้ายเป็นทอยเลยนะเว้ยที่แบบ มา เนี่ยตอนที่ทอยเสียใจมันรู้หรือเปล่า มีแค่ผมเนี่ยที่รู้ใช่ไหม ตอนที่ทอยไปยืนรอมันอยู่หน้าผา มันรู้หรือเปล่าทอยรอนานแค่ไหน มันรู้หรือเปล่าว่าตอนที่มันเดินหนีออกจากแลนด์เนี่ยวันนั้นอะ ทอยรู้สึกยังไง ทอยจำภาพได้หมดเลยใช่ปะล่ะ ภาพพวกนั้นไหลมาอยู่ในหัวทอยหมดเลยใช่ปะล่ะ
ใช่ มันมาทับถมกันจนผม แม่ง ผมพูดไม่ถูกแล้วอะ มันเป็นไปได้ไหมที่ทุกอย่างมันจะเป็นการแกล้งอะ แต่มันแกล้งยิ่งใหญ่เกินไปปะวะ หนักกว่ารอบที่แล้วอีกแล้วเนี่ย
นั่น เธอบอกรักเราทุกวันแต่เธอแอบไปคุยกัน กับมันทุกคืน
ไอ้เหี้ยมันไม่ใช่เรื่องคนอื่นแล้วเนี่ย
ไม่เป็นเรื่องคนอื่นทอย
โอ
ไม่ช่วงนี้
้
ผมเรา
ช่วงนี้นายกเรามันอย่างนี้อยู่แล้ว
มันอกหักเหรอวะ ผมแค่อยากรู้ว่าชาติที่แล้วแม่งผมไปทำอะไรมาวะ ทำไมแม่งถึงมาเจออะไรอย่างนี้อยู่เรื่อยๆตั้งแต่สมัย
ผมว่าให้ผมเดานะ ใช่แล้วทอยนั่นคือเป็นหมา
เอา
ไปขี้ใส่หน้าบ้านเขาเยี่ยวใส่หน้าบ้านเขาไหม เลยตามไปเงี้ยเออ
เขาแช่งเหรอ ผมปวดใจว่ะแม่งแบบเนี่ยแม่งทำให้ผมนึกย้อนไปแบบไกลมากเลยแบบ สุดท้ายแล้วมันซ้ำอีกแล้วเหรอมันซ้ำอีกแล้วแม่งภาพแม่ง flashback มาแบบทุกอย่างที่เลิกกับ ทุกคนที่แม่ง flashback กลับมาแบบ คือผมไม่ได้เป็นคนทิ้งอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมแล้วผมไม่ได้เป็นคนทำอะไรอ่ะผมถึงผมจะเป็นคนที่ต้อสาวแล้วเว้ยแต่ผมไม่ได้เอาใครจริงจังอ่ะเข้าใจไหมถ้าเกิดผมได้ อยู่กับใครหรือแบบ กับใครสักคนน่ะ ก็ผิดแหละที่ยังต้อสาวอยู่แต่ผมไม่ได้คิดอะไรผมต้อไปเล่นๆน่ะ แต่ก็เข้าใจความรู้สึกอยู่ว่าเวลาตอนแล้วแบบคนที่รักเราเขาก็เสียใจแต่ว่าผมจะกลายเป็นคนที่เปลี่ยนใจอยู่แล้วอ่ะผมกำลังจะ เปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ผมกำลังจะบังคับตัวเอง ตั้งแต่ เมื่อวานที่เขา พูดกับผม มัน flashback
พูดว่าอะไรวะ
ไปทุกอย่างเลยเว้ย ก็ผมถามเขาไงว่า ผมเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมคุณถึงยังอยู่ ทำไมคุณถึงไม่ทิ้งผมไปมีคนอื่น แต่เขาก็ตอบมาอย่างนั้นน่ะ คือเขาชนะใจกำลังจะชนะใจผมไปแล้วอะ ไม่ใช่กำลังคือชนะใจไปแล้วอะเมื่อวานนะว่าแบบ เออเขาแม่งดีอะคือเขาเอาความดีเข้าสู้โดยที่เขาแบบรักเดียวใจเดียวกับผมอะ แล้วมันเป็นผมเองที่แม่งยังยังเป็นคนไม่ดีอยู่อะคุณจีเข้าใจอารมณ์ไหม คือเขาแม่งดีทุกอย่างแล้วผมแม่งยังเป็นคนไม่ดีให้เขาไม่ได้อะ แล้ว ทำไมวันนี้เขากลับ เป็นซะเองวะ ทำไมทุกอย่างมันคือมันมันเป็นผมอะมันเป็นผมมาตั้งนานคือมันอยู่เขามาสามเดือนมันเป็นผมมาตั้งแต่เจอกันแรกๆมันเป็นผมเองอะที่แม่งแบบโง่อะที่แม่งแบบเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่คนเดียวอะแม่งยังคิดในแง่ดีอะแม่งน่าโกรธตัวเองชิบหายเลยแม่งยังคิดในแง่ดีว่าแบบทุกอย่างแม่งคือเพื่อนเขาปะวะอะไรอย่างเงี้ยมันเอ้ยผมโทษทีผมแค่ระบายอะเขาจะอยู่กับพี่เพื่ออะไรวะในเมื่อเขาก็คุยกันมาก่อนหน้าพี่หรือไม่ก็ตั้งนานแล้วอะในเมื่อเขาก็มีใครอีกคนอยู่แล้วอะเขาก็ดูเขาก็ดูรักเดียวดีนะแต่ว่าทำไมมันต้องเป็นผมวะทำไมมันโอ้ยยังพูดไม่ถูกแล้ววะต้องมาเสียใจแล้วรอบนี้ผมคงจะไม่มีคนปลอบหรอกทีนี้ไม่ต้องดูแลตัวเองของจริงแล้ววะเฮเลนเขาไปไป เอ เค แล้วเวลาผมเศร้าคุณเบบีคงไม่กล้ามา
ผมถามตรงเลยเบบีทอยคิดไงวะเห็นทอยแบบคุยกับเขาเมื่อไหร่ทอยรู้สึกว่ายิ้มตลอดเลยไม่รู้สึกดีอะคุยกับเขา
มันก็ดีแต่มันไม่ได้ดีไปในทางนั้นนะดิผมก็เข้าผมก็รู้ใจตัวเองอยู่ว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่กับใครผมก็แค่แบบถ้าเกิดผมหยอดอะไรไปอันนั้นคือการพูดเล่นๆแต่เรื่องรู้สึกดีมันก็ดีแหละดีในแบบเพื่อนในแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาผมเศร้าอ่ะมันไม่เคยมีใครเลยนะเว้ยที่จะต้องมานั่งปลอบกันทั้งที่แม่งเป็นคนแปลกหน้า
อืม ใช่
แล้วเขาแบบเขามาทำให้ผมใจมันฟูขึ้นมาทำให้ผมรู้สึกดีเขาเป็นคนประกอบแก้วที่ไม่ใช่แก้วที่ตัวเองทำแตกอะเข้าใจอารมณ์ไหมเขาเป็นคนมาประกอบเศษแก้วอันนั้นอะที่มันที่เขาไม่ได้ทำแตกอะที่เป็นอีกคนนึงทำแตกอะแล้วทำให้ผมกลับไปแบบรู้สึกจะเต็มร้อยกับแก้วใบนั้นอะแล้วเขาได้อะไรเขาแม่งไม่ได้อะไรเลยเว้ยเขาแม่งในสายตาผมเขาแม่งเป็นคนดีอะเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่ที่ผมก็อยู่ด้วยแล้วมันก็รู้สึกดีอะแต่ไม่ได้ดีในทางแบบว่าไปแบบไอ้นี่นะแต่ตอนนี้คงยังไม่มีเขาเห็นผมเศร้าคงไม่กล้าเข้ามาแล้วล่ะ
แต่เขาก็ดูเป็นห่วงพี่อยู่นะเมื่อกี้ตอนพี่เอ็มจีเรียกไปคุยอะ
แต่
จริงพี่
แต่เขาแค่ติดเรื่องนั้นนิดเดียว
ไม่แสดงออกดีกว่า
เขาแสดงออกไม่ได้มากกว่าผมว่านะ
อืม
ใช่
พี่ก็เข้าใจเขาแหละว่าแบบอืมต่อไปนี้คงไม่มีใครปลอบแล้วอะเพราะว่าเขาอยู่แก๊งเดียวกันเขาก็คงจะไม่อยากผิดใจกันหรอกมั้งใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเขามาปลอบเดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบนี่อีกอะอืมทีนี้แหละทอยดูแลตัวเองของแท้ชีวิตผมแม่งเจอแต่อะไรอย่างเงี้ยอีกแหละเสียใจแล้วเสียใจอีกแม่งพังแล้วพังอีกหัวใจแม่งเหมือนจะว่าก้อนหินก็ไม่ใช่อ่ะโดนทิ้งเป็นขยะเลยวะแม่งหนักกว่าคำว่าขยะอีกอ่ะ แม่งต้องมารู้สึกยังไงวะที่แบบเรารู้ว่าเขาเป็นยังไงแล้วแบบเขายังมาทำดีกับเราอยู่แล้วเราต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้อะ คือ เหมือนแกล้งเป็นคนโง่อะ แต่มันก็ไม่มีทางอื่นอะ คือถ้าพูดไปตรงๆแม่งก็แบบ กลัวทั้งตัวเองเสียใจกลัวทั้งเขาแบบ <sighs> ไม่มีอะไรแล้วล่ะพี่พักก่อน พี่เชื่อเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่แค่เผื่อใจไว้เฉยๆเปอร์เซ็นต์หนึ่งอะ
เราไปแล้วนะหน่อยโอเคเด้อ
โอเคผมก็พักละ
ขึ้นไปฮะห้องข้างบนก่อน
โอเค พักพี่พักผ่อนนอน
โอเคพี่
เจอกันครับ
วันนี้นอนแลนแหละ เชื่อผมแม่งไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่งเป็นเรื่องจริงอะ ผมไม่อยาก ดูกล้องหน้าของใครเลยวะ ผมกลัวจะตัวเองจะทนไม่ได้อะ มัน ความรู้สึกผมตอนนี้แม่งแบบ มันมัน มันเกินที่จะเรียกว่าน้ำตาไหลแล้วมัน คือน้ำตาแม่งไหลไม่ออกอะแต่แม่งแบบคือผมขนลุกผมอะไรไปหมดแล้วตอนนี้นี่แม่งแบบ ผมไปพักดีกว่า บ๊ายบายครับ